แจ้งให้หน่อย
แต่ว่าวันข้างหน้าอาจจะ
เบอร์ของพระอาจารย์
ในตรงไหน
สองถังหนึ่งห้อง
เขาก็ไม่รู้ แต่ว่าที่นี้ก็ทาง
อ๋อหนึ่งห้อง
แต่แต่แต่พี่เตรียมพี่เตรียมรู้มาก่อนไหมว่าหมอปลากับ
หนึ่งห้องครับ ได้ได้ได้ครับเดี๋ยวจะ
พี่อุ๊บจะมาเนี่ยรู้ไหม
เออเขามี
ไม่รู้
ไม่รู้
เขามีคนจองแล้วห้าห้อง
ผมก็เพิ่งเห็นข่าวก็เลยแต่ว่า
ครับ
แต่ว่าส่วนหนึ่งเขาก็
เอานี้แล้วกันถ้าไม่งั้นก็
เขาก็
ทำกำแพงอ้อมก็ได้ครับ
เขาก็เขาก็จะ
กำแพงก็ยังนะครับท่านจะทำหมดเลยนะครับ
หมอปลาก็จะ พบผมอยู่นะแต่
พอทำอาคาร
อ่า
ว่าแต่ว่า
เสร็จท่านก็จะอ้อมกำแพงนะครับทำกำแพงอ้อม
แกก็ไม่ได้บอกชื่ออะไรตรงไหนในใน
กำแพงก็ทำนะครับยังยังเหลืออีกเยอะนะครับที่ท่านจะทำนะครับ
ที่เขามาที่ที่หมอปลามาพี่พี่เตรียมว่าดีไหม
หนึ่งมอกสอง
ก็ดีสิ
ดีนะ
ดีสิ
อ๋อดีดีแบบไหนฮะดีแบบไหน
ดี ก็
เพลง
แกก็
โอนเงินเข้าบัญชีอาจารย์
ไป แรกๆแกก็ไม่เข้าใจที่นี้
นั่นแหละผมจะให้
อืม
แกก็
ให้โทรเข้าของพระอาจารย์โดยตรงเลยผมบอกอาจารย์แล้ว
มาเข้าใจกับบ้านเมืองเข้าใจกับ
อืม
สิ่งต่างๆแล้วก็
เข้าทางไหนได้บ้างครับ
ทีนี้ก็ ทางอำเภอจังหวัดเขาก็
โอนเข้ามา
ครับ
ว่าจะ
บัญชีพระอาจารย์ก็ได้ครับ
จะจะให้ คือพญานาคนะให้คงไว้
แต่ผมจะแจ้งเบอร์ให้ที
แต่ว่า
แล้วก็โทรไปติดต่อพระอาจารย์
แต่ว่าในบุคคลที่
ได้ได้นะครับ หมายเลขบัญชีต้องถามท่านอีกทีนะครับเพราะว่า
กระทำการอันได้ให้ได้มาซึ่งตัวเองคิด
ผมไม่ได้ขอท่านมาขอแต่หมายเลขบัญชีหมายเลขโทรศัพท์นะครับ
ซึ่งจะชอบไม่ชอบ อันนั้นก็จะ
ต้องเอฟ ซี รักกัน
จะจะจะว่าไป
จริง
ในความเห็นลุงเตรียมอ่ะพี่เตรียมอ่ะ
จำไว้จัดไป
อะไรวะ
พญาพญานาคเนี่ย
สองถังหนึ่งห้อง
ควรเอาไว้หรือว่าควร
จากที่ตอบนะ
ทุบทำลาย
ค่อยว่าเอาไว้
โอเคครับไม่เป็นไร
จะ
ลุงเตรียมยกมือคนแรกเลยวันนั้น
หนึ่งห้องก็หนึ่งห้อง
อืม
ใช่ไหม
เอ่อ
ค่อยค่อยเห็นควรว่าไว้
เดี๋ยวก็รวมรวมเงินขึ้นวัดนี่
ไหนยกมือสิ
ไว้ก่อนนะ
ไว้เพื่อ
งานจัดที่ไหนครับลุงม็อก
เพื่อ เพื่อบ้านกกอกอะไรตรงไหนแหละ
อ๋อจัดที่วัดนะครับ
แล้วก็ทีนี้ก็ยูทูบเบอร์บางคนนะ
วันที่หกก็จะจะตั้งอยู่อยู่บ้านยายกรม
ครับ
เขาก็บอกว่า
นะครับที่จะตั้ง
ไม่
จะเริ่มตั้งนะครับแล้ววันที่ที่เจ็ดก็จะไปถวายให้กับอาจารย์นะครับ
เรื่องขายของขายอะไรอะไรตรงไหนก็ก็ ก็ทีนี้ก็ ถ้า
ก็จะม
หากว่าเป็นีการฝืดเคืองอะไรตรงไหน
มีรถแห่แห่ไปด้วยนะครับ
ก็ขายอยู่ แถวบ้านเรานี่แหละเดี๋ยวนักท่องเที่ยวมา
ทางวัดต้องการอะไรคะ
เขาจะ
ไม่จำเป็นต้องหาทางโน้น
อ๋อทำอะไรนะนั่งฉันข้าวนะครับเวลามี
ไม่จำเป็นต้องไปตรงนู้นก็ได้
ขายหน้าบ้านตัวเองก็ได้
พระป่ากฐินก็จะเรียก
ไปได้
อ๋
นะครับ
เพราะว่าเรา
อ
ไม่มีที่นั่งนะครับนั่งกับ
อยู่บ้านกกอก
ครับครับ
พื้นก็ไม่ได้เนาะ
แต่ว่าตรงนั้นมัน
เลย
ได้ข่าวว่าตรงนั้นน่ะ
คือจะ
ที่นั่งฉันข้าว
ข้างบ้านน่ะ มันมีการเสียค่าเช่าจริงไหม
สวัสดีค่ะลุงม็อกนี่โอ้ไม่เห็นหน้าตั้งนานคนสวยมาอีกแล้วนี่สวัสดีครับ
อันนี้ไม่ทราบ แต่ว่า
แล้วก็เป็นบอกเป็นศูนย์ศูนย์
คุณม็อก
แต่
เก้า
มากดให้ลุง
ไม่ทราบแต่ว่าถ้าถามว่าผิดไหมเนี่ยผิดเด้เพราะว่าเป็นบุคคลที่ไม่ได้อยู่ใน
ให้ลุง เท่าไหร่ค่ะขอบคุณครับคุณดอกไม้ น้ำหวานขอบพระคุณ
อันครอบครองอันประจำ
ไม่ร้านร้านร้านค้าตรงนั้นน่ะที่อยู่ข้างข้างบ้านลุงพลน่ะแต่ละร้านน่ะได้เสียค่าเช่า
คุณทุกคนคุณพร เจ๊คูณ
พื้นที่การขายไหม
แจกข้าวหาพ่อแม่สี่สิบ
ไม่ทราบ อันนี้ก็ก็ไม่ทราบเขา
ใช่ครับใช่
หรือเขาก็คง
ลุงพลลุงพลเอ้ยลุงพลวะลุง
แบบว่า คนที่
หรือ
เตรียม
ที่ตายไปแล้ว
ลุงเตรียมอยู่บ้านกกอกมา
ประเพณีอีสานของบ้านเขาเขาเรียกลุงแจกข้าวนะ
กี่ปีแล้ว
เขาเกิดที่นี่
ถ้าเป็นคนไทยมันจะไม่
เกิดที่นี่
เกิดที่นี่ตอนนี้อายุเท่าไหร่ละ
เขียนว่า
ห้าสิบแปดปี
ลุงร้อยวัน
เล่าประวัติบ้านกกอกให้ฟังหน่อย
ก็บางครั้งที่ที่นี้บังเอิญพ่อผม เป็นเจ้าหน้าที่ เป็นเจ้าหน้าที่ ไอ้ตอนนั้นเป็นเจ้าหน้าที่อส
คุณพ่อไม่ใช่เหรอเมื่อก่อนเรียกว่าคุณพ่ออืมลืมนะพี่เกียงลืม
เออคุณพ่อ คุณพ่อผมเป็นเจ้าหน้าที่
ลืม
อสของอำเภอนาแก
อ่า
ทีนี้ก็ท่านก็
แล้วท่านคุณแม่ล่ะ
เอส
ท่านคุณแม่เป็นคนที่นี่
เป็น
ก็
รับราชการหรือเปล่าหรือเป็นอะไร
ค่ะ
เป็นเป็นธรรมดาแต่ว่าคุณพ่อไป ไปเป็นอสอยู่กับนายอำเภอ
ครับ
ก็เลยเป็น
ในกระถางที่ที่
ทีนี้ท่านก็อาจจะมีสมัยนั้นนะท่านเขาอาจจะมีความรู้อะไรตรงไหน
อืม
ท่านก็อาจจะ นายอำเภอก็เลยให้เป็นเจ้าหน้าที่ถ่ายบัตรหรืออะไร
ผมไม่เห็นนะครับผม ผมหลัง
อ
อืม
อยู่ใน
ืม
พอมีพอมีความ
อำเภอ
แล้วจ้า
รู้
อืม
อ๋อเลยให้ให้ให้
ก็อยู่นาแกอยู่ธาตุพนม
ครับ
แล้วก็ไปที่นิคมคำสร้อย
อืม
ดีค่ะคุณสิริเพิ่งมาสวัสดี
เออ
อะไรตรงไหนนะ
วันงาน
อ่า
ก็เลย
สวัสดีค่ะลุงม็อก
เลยเลยเลยเป็นอย่างนั้น
ถวาย
อ
ร่มื
ม
กับพ่อม็อกไม่สอนค่ะ
แต่ว่า บามาแล้วท่าที่สุดมาผัด
ครับให้ กดไลค์ให้แล้วป้าวิ
ทาง นายอีหยังผัด
ละอองบอก
คือคือหอดครอบครัวบ่รถ
นั้น
แสดงว่าคุณพ่อพี่เตรียมต้องเป็นคนเกิดที่นี่หรือว่าเป็นคนต่าง
เป็นเป็นคนจังหวัดกาฬสินธุ์
อ๋อคุณพ่อนะแล้วคุณแม่เป็นคนที่นี่
อืม
เออ
อ๋อ
อืม
ไล
และและลุงเตียมเป็นคนที่ไหน
ในป้า
ก็ลุงเตรียมก็เป็นคนบ้านกกอกแต่ว่าก็
ลุงเตียมไม่ได้เป็นคนทุกที่เหรอ
ฮะ บุกอ่ะพูด พูดใหม่ มาบุกลุกที่อะไร
ให้ให้มาเอาไม่มาเอา
ลุงเตียมไม่ได้เป็นคนทุกที่เหรอ
ไม่ไป
ลุกที่
ทุกที่
ทุกที่
แน่จริงมาแจก
เขาถามว่าพี่เตรียมเป็นคนที่ไหนลุงเตรียมต้องบอกว่า ลุงจะบอกเป็นคนที่นี่
อืม
อ่าแล้วน้องแล้วแล้วพี่พี่แจ๊คถามว่า